เอาละผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้พบกับผมเปาโลอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วเหรอกับเกม Lucky Neko นะฮะมาดูกันวันนี้ Lucky Neko จะเป็นยังไงครับผม มาเลยครับผมมีทุนอยู่900นะฮะมีอยู่ทุนอยู่922 บาทนะ ผมจะมาปั่น bet 10 บาทแล้วกันนะฮะมีทุนก็เกือบ 1,000 นะครับผม922 บาทนะเกือบ 1,000 เราไป bet 10 บาทเลยแล้วกันนะฮะไปครับผม ผมจะปั่น auto 50 รอบไปนะครับผมมาดูกันนะว่า Lucky Neko วันนี้จะมาหรือเปล่าฮะไปเลยครับผมโอเคโอ้ย What the fuck โอ้โหทีเดียวฮะ free game เข้า Lucky Neko ทีเดียว free game เข้าถามจริง โอ้โหของจริงนะ อย่างนี้แล้วผมชอบแล้วตัวคูณมาแล้วฮะตัวคูณมาอย่างเดียวครับผมตัวอื่นมาแล้วครับผมเป็นซูชิคูณ10มาดิฮะมาดิครับผม แต่ไม่ได้ไหลต่อนะฮะ มันไม่ได้ไหลต่อนี่แหละครับผมประเด็นมาแล้วครับผม10ปาคูณ12ไปเด็คูณ12แล้ว มาแล้วครับผมมาแต่ตัวคูณครับผมจังหวะนี้ก็ว่าวไปดีฮะ ก็ว่าวไปอีกดีครับผมโอ้โห free game เข้าเร็วแต่ก็ไม่จ่ายนะฮะ โอ้โหคูณ20คูณ20ไม่จ่ายเหลือ2รอบ2โอ้โหจ่ายแต่ตัวคูณนะ คูณจังตังไม่จ่ายจ่ายมาแล้วผมจ่ายมาเป็นข้าวปั้นนะ120โอ้โหจ่ายมาเท่านี้ ถามจริง348 บาท โอ้โห ใน free game ได้336 บาทเองนะ โอ้เกินไปเข้าเร็วก็จริงฮะแต่ว่าไม่จ่ายนะครับผม โอเค มาดูกันต่อฮะว่า Lucky Neko จะเป็นมาแล้วผมตัวคูณ4ไปดิ92 บาทนะโอเคมีไว้โอ้โหเต็มแผงไปดิเต็มแผงไปดิ200ฮะ200แล้วพัดมาต่อครับผมโอเคดอกนี้960 960แล้วไหลต่อเป็น K เป็น A โอ้โหมาเต็มแผงครับผม ไหลต่อวะไหลต่อมี Y ฮะมี Y ล่วงมาไหลต่ออยู่ นึกว่าจะไหลอีกฮะ โอ้โห ของจริงฮะจากทุน900นะมาต้อง 2,600 โอ้โหดอกนี้ไป 1,400 เลยฮะ โอ้โห เกินปุยมุยเดี๋ยวผมขอปรับ bet หน่อยแล้วกัน เราไป bet 20 บาทเลยแล้วกันนะครับผมนะเรามีกำไรแล้วเรามีกำไรแล้วไป30รอบครับผมโอเคมาดูกันนะ bet 20จะจ่ายแต่ตัวคูณหรือเปล่าฮะไหลไหมไม่ไหลนะฮะ โอเคตัวคูณออกดีอยู่นะตัวคูณค่อนข้างที่จะออกดีแล้วมีซูชิมาฮะข้าวปั้นปลาดิบ โอเคฮะโอ้โหดูตัวคูณฮะตัวคูณครับผม โอเค แต่ตัวคูณออกมาเยอะก็จริงนะแต่ว่ามันจ่ายน้อยครับผม เราต้องรอมันจ่ายแบบหนักๆแบบนี้ What the fuck แมว 2,000 โอ้โห เกินปุยมุยอะ มันเกินไป เมื่อกี้นะ โอ้โห big win ไปดิเฮ้ย โอ้โหของจริงแค่ Lucky Neko โอ้โหผมจะพูดยังไงดีกับ Lucky Neko วันนี้นะฮะ โบไปฮะ 2,182 บาท 2,182 บาทมาเดี๋ยววะคูณ14โอ้โหเมื่อกี้แมวมาเต็มแผงนะ นี่แหละครับผมแมวเต็มแผงแมวเต็มกระดานมาอีกแล้วฮะแมวเต็มกระดานมาอีกแล้วผมคูณ10โบไป 3,200 โอ้โห แมวโอ้โห ผมละเหนื่อยภาคเลยฮะจังหวะนี้ ออกมาแบบสวยงามมากอะ แมวนะครับผมแมวนะครับผมแมวนะครับผมนั่นแหละฮะ โอ้ทุกคนเห็นเหมือนผมมาเมื่อกี้ โอ้โหออกมาเต็มแผงเลยนะแมวนะโอ้โห แมวมาเต็มครับวันนี้ มาเต็มจัดเต็มเรื่องแมวนะฮะ โอ้โห ของจริงนะเรามีเมื่อกี้มีวายมาเชื่อมนะ โอเคฮะมีวายมาเชื่อมแล้วมันไหลเป็นแมวนะ โอ้โหสุดจัดประหลัดบอกฮะ ประหลัดลาออกประหลัดยังบอกว่าสุดจัดนะครับ โอเคฮะจ่ายมาตอนนี้ 8,000 แล้วมาเคฮะเต็มแผงไปดิเต็มแผงแล้วล่ะ นึกว่าจะจ่ายต่อนะนึกว่าจะไหลนะฮะ ไม่ได้ไหลแต่จ่ายดีอยู่นะอันนี้เจไหลต่อแน่นอน 100% ฮะแล้วพัดล่วงไหมพัดไม่มาแต่โอ้โหวายมาคูณ2ไปดิคูณ2เดี๋ยวแล้วไหลต่อไหมไหลต่อเป็น A ฮะเป็นทุย ลิ้นพันกันแล้วโอเคฮะ scatter bet 20ยังไม่เข้านะเราดูเราเข้ามาแล้วครับผมพูดปุ๊บแล้วเข้าปั๊บมาดูกันใน free game bet 20นะฮะ free game bet 20จะใช้ได้หรือเปล่าครับผม มา bet 10 บาทไม่ค่อยจ่ายเลยนะ โอเคฮะว่าวไป1ทีครับผม ว่าวไป2ทีฮะ ว่าวนึกว่าจะว่าวจ่ายเป็นเคมาจ่ายน้อยๆจ่ายนานๆนะลูกนะ จ่ายน้อยๆนึกว่าจะไหลแล้วตัวคูณไม่มีด้วยนะ โอเคฮะตัวคูณออกมากับพร้อมจ่าย J มาครับผมจ่าย J มาแล้วก็จบไปแล้วครับ จบไปแล้วแล้วจ่าย J มาต่อครับโอ้โหมันเป็นอะไรกับตัว J วะเนี่ยจ่ายโคมไฟมาต่อฮะโอ้โหแล้วตัวคูณออกมาแล้วครับผมออกมาตอนที่ไม่จ่ายนะ จ่ายมาเป็นซูชิเต็มแผงไม่ได้คูณ10โอเค 1,800 แล้วจ่ายเป็นพัดต่อครับ 1,160 นึกว่าจะ 1,000 อีก โอเคครับผมยังได้ big win ไป 1,960 บาทนะ960 บาท 1,960 บาทแล้วไหลต่อไหมไม่ไหลฮะเหลือ2รอบ free game นะฮะ เราจะได้เพ่นกันแล้วล่ะครับผมบวกมา 10,000 แล้วนะฮะโอ้โหจากทุน900นะฮะ จากทุน900ถือว่าโอเคนะ big win ไม่ใช่สิ ใน free game นี้ได้มา 2,032 บาทนะครับผมนะ โอเคครับผมจบไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมในคลิปนี้เรามีกำไรนะกำไร 9,000 นะครับผมนะกำไร 9,000 เน้นๆเลยนะโอเคครับผมใครที่ชอบ แป๊บหนึ่งนะ หาว ขอโทษทีฮะใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมนะกด Subscribe กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็พอเท่านี้แล้วกันนะแมวมาเต็มฮะวันนี้ โอเคครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับผม